โอ้เหงื่อแตกเลยอะ
อีกคำนะครับ อีกคำ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องแขกดอย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกของมาเลเซียนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะทนความเผ็ดของมันได้ไหมไปลุยกันเลยนะครับ นี่นะครับ เผ็ดที่สุดในโลกของมาเลเซียเลยนะครับ อืม อืม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ ขอพี่ของมึง อืม มันเริ่มออกออกฤทธิ์แล้วนะครับ โอ้ยนี่นะครับนี่ครับ
เอาน้ำอ่ะ เผ็ดไหม
เผ็ดมากๆเลยนะครับ ถึงจะเผ็ดเราก็ต้องทนกินนะครับ ใจเราเราสู้ อืม เผ็ดจริงๆนะครับ กินไม่กี่คำน้ำตาออกเลยนะครับ ครับดูนี่ครับ ดีครับนะครับ โอ้ยแสบไหมหมดแล้วครับ โอ้ยเผ็ดจริงๆ คำใหญ่ๆนะครับ โอ้ โอ้ อ่า เผ็ดจริงๆนะครับนี่ครับ ดูโลโก้ของมันไว้ โอ้ย
โอ้เหงื่อแตกเลยอะ
อีกคำนะครับ อีกคำ โอ้ย อ่า พอยังพอแล้ว
บอกเลยรสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้ย รสรสชาติของมันนะครับ เผ็ดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีรสชาติอื่นเลย เผ็ดเผ็ด สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเผ็ดเกินครับไม่ไหวครับขอบคุณครับ
อย่าลองเลย
โอ้ยเผ็ดจริงว่ะ
เออเดี๋ยวคราวหน้าเอาแบบของดีๆให้กิน อันนี้ลองดูมันจะเผ็ดยังไงเขากินกันอยากลองดูไง
ไอ้เฮียดีไหมถ้าให้ผีเข้าไป
ฮะว่าใส่ผิดก็เขาบอกอยู่ว่าเตือนแล้วนะเผ็ดเผ็ดมาก
เพื่อนไม่เพื่อนเพื่อนมันลอกอ่ะ
<laughs>
หันใจแทบไม่ตัน
เป็นไง
โอ้แบบ แบบมัน เผ็ดขึ้นนาแบบ
กินพริก
มึนอะ
เผ็ดเลย
มันมึนอะ
จริงมันไม่คือนะไอ้เหี้ย
มันมึนอะมันมืดอะตอนนั้นอะโอ้โห
มันไม่ได้แบบเผ็ดแบบแซ่บไปเลยอ่ะ เหี้ยพริกข่วยแรงว่าพริกไทยไอ้สัส
พี่เฮียอะไรวะ
พริกกะหรี่